นายตัวเองสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีสูตรลับสูตรเด็ดปลาอินทรีแดดเดียวมาแจกทุกท่านนะครับนะวันนี้นะครับจะมาบอกเคล็ดลับทั้งหมดเลยว่าการทำปลาอินทรีแดดเดียวเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับหมักใช้สูตรยังไงวิธีการหั่นอะไรทั้งหมดนะครับในการทำปลาอินทรีแดดเดียวเนี่ยทำยังไงบ้างแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่าสูตรนี้นะครับสามารถนำไปทำขายได้นะครับแล้วก็สามารถนะครับทำกินในครัวเรือนได้ แล้วก็ส่วนใครที่ไม่อยากทำเองนะครับเราก็มีขายเช่นกันนะครับนะโดยการใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับในการที่จะหมักแล้วก็มีจำหน่ายนะครับใน Shopee LAZADA แล้วก็สามารถทักมาสอบถามผมทางเพจนายตัวเองนะครับลิงก์ด้านล่างแล้วก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามผมได้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากทำเองส่วนใครที่อยากทำเองนะครับลองไปทำดูนะครับแล้วลองชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรเริ่มด้วยวิธีการแรกนะครับในการที่จะทำปลาอินทรีนะครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องไปหาปลาก่อนนะครับปลาที่เราไปหาจะต้องสดนะครับผมหาปลาสดๆทั้งนั้นเลยนะครับไปตกเองบ้างไปดักซื้อชาวประมงซื้อแบบสดๆไม่ต้องไปหาซื้อปลาแช่แข็งที่ค้างหลายวันค้างเป็นเดือนนะครับเราไปซื้อแบบสดๆริมทะเลเลยผมดีลกับชาวประมงไว้แล้วตอนนี้แล้วก็ตัวผมเองก็ออกตกเองด้วยนะครับนะปลาอินทรีที่ตกมาที่ได้มาก็สดๆแล้วก็มีไซส์นะครับเน้นไซส์3โลขึ้นไปนะครับเวลาที่ทำเนี่ยมันก็จะดูสวยงามเวลาที่เราหั่นเป็นแว่นมันจะดูสวยงามแล้วก็มันมีขนาดชิ้นที่โอเคชิ้นที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยดีกว่าว่าเวลาการหมักเนี่ยเราใช้อะไรบ้างผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาถ่ายหน้าบ้านริมถนนนะครับเสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะครับอันดับแรกนะครับให้เราหั่นปลาอินทรีนะครับหั่นเป็นแว่น นะครับวิธีการหั่นเป็นแว่นเนี่ยก็คือว่าอันนี้คือเคล็ดลับผมเลยนะครับท่านผู้ชมจะต้องไปแช่ฟิตก่อนนะครับให้เนื้อปลามันมีความแข็งก่อนหลังจากนั้นเนี่ยให้นำมาหั่นอารมณ์จะคล้ายๆสเต็กเมื่อนำมาหั่นโดยมีดคมๆเนี่ยเวลาที่หั่นออกมาเนื้อปลามันจะเรียบเนียนสวยนี่คือเทคนิคหลักสำคัญเลยในการหั่นปลาให้สวยนะครับอันดับที่2เมื่อเราหั่นเป็นแว่นนะครับความหนาประมาณ1เซน1เซนถึง2เซนนะครับอย่าเกิน2เซนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทอดมันจะไม่ถึงเนื้อกลางนะครับแล้วบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวผมเนี่ยเป็นครอบครัวที่ทำอาหารมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลยรุ่นทวดรุ่นแม่รุ่นยายรุ่นปู่นะครับแล้วก็มารุ่นผมก็ทำอาหารนะครับแต่ตอนนี้คือผมต้องการทำในธุรกิจอื่นมากกว่าอาหารเนี่ยผมเคยทำมาก่อนแล้วก็ทีเนี้ยพอเคยทำมาแล้วทีนี้พอผมไม่ได้ทำเนี่ยผมก็อยากจะเอาสูตรดีๆตัวนี้มาแจกให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจะได้เอาไปทำต่อยอดได้แล้วก็ส่วนผมก็ทำปลาอินทรีขายด้วยนะแล้วท่านผู้ชมก็สามารถทำขายเช่นกันแล้วก็สามารถทำกินได้เช่นกันอันดับแรกให้เราล้างน้ำเปล่านะครับล้างน้ำเปล่าก่อนเมื่อเราล้างน้ำเปล่าเสร็จนะครับให้เราเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วก็จากนั้นก็ล้างน้ำเกลือคนน้ำเกลือให้มันทั่วนะครับให้เกลือละลายแล้วก็เอาปลาจุ่มน้ำเกลือแล้วก็ใช้มือถูนิดนึง นะครับเมื่อล้างน้ำเกลือเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งหลังจากล้างน้ำเปล่าเสร็จเราก็สะเด็ดน้ำนะครับเมื่อสะเด็ดน้ำให้เรานำปลาไปเรียงในหม้อนะครับหม้อบรรจุภัณฑ์ที่เราต้องการเมื่อเรียงเสร็จเรียงให้สวยงามเรียงแบบว่าให้มันแน่นๆพอดีกันนะครับอย่าเรียงแบบทิ้งระยะห่างหรือว่าเว้นช่องไฟเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเทน้ำหมักเนี่ยมันจะทำให้เปลืองน้ำหมักนะครับแต่เมื่อเราเรียงได้สัดส่วนที่โอเคแล้วให้เราทำน้ำหมักนะครับน้ำหมักนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญมากเลยนะครับหลายคนนะครับก็มีสูตรของแต่ละคนแต่ว่าสูตรที่ผมใช้นี่คือเป็นสูตรที่ผมทดลองมาแล้วว่ามันอร่อยและเป็นสูตรตั้งเดิมตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วก็รุ่นแม่ผมเครื่องปรุงที่เราจะใช้นะครับมี1นะครับน้ำปลานี่คือเราสามารถใช้ตามสัดส่วนที่เราต้องการได้เลยนะครับถ้าเกิดเราชอบเค็มเราก็ใช้เค็มหน่อยนะครับน้ำปลาโดยเฉลี่ยประมาณ2ส่วนน้ำปลา2ส่วน นะโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบเค็มแค่ไหนนะครับน้ำปลาผมแนะนำเป็นยี่ห้อทิพรสนะครับสองก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บเนี่ยปกติแล้วผมจะใช้ประมาณครึ่งส่วนนะครับครึ่งส่วนก็คือว่าน้ำปลา2ส่วนน้ำตาลปี๊บครึ่งส่วน นะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า4ส่วน แล้วก็ผงชูรสนะแล้วแต่ชอบนะครับผงชูรสจะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะผมจะใช้เครื่องปรุงประมาณนี้เราจะไม่ใช้อย่างอื่นผมจะไม่ใช้เกลือนะครับเกลือเนี่ยมันจะให้รสชาติความเค็มที่แตกต่างจากน้ำปลา นะครับน้ำปลาเนี่ยจะมีความเค็มแล้วก็ความหอมในตัวแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ารสชาติที่เขาเรียกภาษาญี่ปุ่นก็อูมามินะรสชาติมันจะนัวให้ความนัวในตัวมันอยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อเรามาใส่กับน้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงชูรสเนี่ยความนัวมันจะยิ่งเกิดมากขึ้นอีก นะครับเมื่อเราหมักเสร็จตามสูตรนี้นะครับส่วนปริมาณนะครับท่านผู้ชมลองดูว่าท่านผู้ชมจะใช้ประมาณไหนนะครับเราไม่ต้องมีกำหนดตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคน นะครับแต่เครื่องปรุงใช้แค่นี้เลยนะเมื่อหมักเสร็จนะครับให้เราเอาน้ำปลาตัวนี้นะที่เราหมักเนี่ยไปต้ม นะครับไปต้มใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ต้องแรงนะครับต้มจนกว่าน้ำปลาที่เราคนที่มันข้นๆเนี่ยนะที่มันโดนส่วนผสมแล้วมันข้นๆเนี่ยมันจะออกเป็นสีใส ไม่ต้องให้มันเป็นขึ้นฟองจนไฟแรงนะครับเคี่ยวเขาเรียกว่าเคี่ยวแหละเคี่ยวไฟอ่อนเมื่อที่เราเคี่ยวแล้วก็ได้เป็นสีใสตามที่เราต้องการแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาไปแช่น้ำในหม้อนะครับเราเอาภาชนะอีกตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่านะครับใส่น้ำแล้วก็หม้อไปแช่แล้วก็ไปคนให้มันเย็นนะครับเมื่อคนให้มันเย็นเสร็จปุ๊บเราก็เตรียมตัวเลยนะครับปลาที่เรา เลี้ยงไว้เมื่อสักครู่นะครับเราก็เอาน้ำหมักตัวนี้เนี่ยนะครับเทราดเลยนะครับราดบนเนื้อปลาให้สวยงามนะครับราดให้พอดีให้ท่วมตัวปลาหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ภาชนะถ้วยหรือถาดอะไรก็ได้วางแล้วก็ใช้ของที่มีความหนักนิดนึงนะครับกดในการที่จะให้ปลาจมทุกชิ้น นะครับสำหรับสูตรผมนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถหมักตัวนี้เนี่ยทิ้งไว้ประมาณ5ชั่วโมงจนถึง1คืนแต่ว่าส่วนตัวผมจะใช้1คืนนะครับสมมุติว่าผมทำเย็นนี้ นะครับผมจะเอาขึ้นมาตากแดดก็คือพรุ่งนี้เช้า นะครับเพราะว่าการที่เราหมักนานๆเนี่ยรสชาติมันจะได้ซึมซับไปในตัวปลา แต่ถ้าเกิดว่าเราหมักโดยใช้เวลาแป๊บเดียวเนี่ยนะครับมันจะมีความอร่อยตรงขอบปลาแต่ตรงกลางปลามันจะจืดเพื่อให้รสชาติมันได้ซึมไปแล้วก็ทำให้ปลาเนี่ยรสชาติมันอร่อยเมื่อเราราดไปเสร็จนะครับเราก็เอาไว้ในตู้เย็นหรือไว้ในข้างนอกก็ได้ไม่ต้องตู้เย็นก็ได้นะครับสามารถวางไว้ภายนอกได้นะครับแต่ส่วนตัวผมจะแช่เย็นไว้นะครับในอุณหภูมิเย็นตู้เย็นทั่วไปเลยไม่ต้องเย็นช่องฟิตนะครับตู้เย็นทั่วไปหลังจากนั้นนะครับพอเช้านะครับเราก็เอามาตากแดดนะครับวิธีการตากแดดผมจะตากแค่ประมาณครึ่งวันสมมติว่าผมตาก8โมงเนี่ยก็คือเที่ยงเนี่ยผมจะเก็บแล้วและเมื่อท่านผู้ชมนะครับตากแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับในระยะเวลาที่ผมบอกนะครับใครจะตากทั้งวันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องตากครึ่งวันก็ได้สามารถตากไว้ทั้งวันแต่ว่าการตากครึ่งวันของผมเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับทำให้เนื้อปลาเนี่ยมันจะไม่กระด้างเกินไปนะครับทำให้มันมีความนุ่มอยู่ในตัวนะครับถ้าเกิดเราตากทั้งวันหรือ2วันเนี้ยมันทำให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยตัวขอบนอกเนี่ยมันจะแข็งนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เมื่อตากเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็เอาไปไว้ในตู้เย็นได้หรือใครจะใส่กล่องแล้วก็แช่ในตู้เย็นก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะไว้ข้างนอกก็ได้แต่ไว้ข้างนอกผมไม่แนะนำนะให้เราไว้ในตู้เย็นดีกว่านะครับตู้เย็นก็จะไว้ตู้เย็นความเย็นธรรมดาหรือไว้ในช่องฟิตก็ได้นะครับแต่ส่วนของผมเนี่ยจะแพ็คเป็นสุญญากาศก็ไว้ในตู้เย็นฟิตไว้นะครับสามารถอยู่ได้ค่อนข้างนานเลยนะครับการที่เราฟิตไว้เนี่ยจะอยู่ได้นานกว่าการที่เราแช่ตู้เย็นธรรมดานะครับแล้วก็การที่เราแช่ตู้เย็นธรรมดาเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่า การที่เราวางไว้อุณหภูมิปกติ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำว่าใครที่ทำไว้นะครับก็แช่ฟิตไว้เลยนะครับแล้วก็เวลาจะใช้ก็เอาออกมาวางให้มันเย็นก่อนให้มันหายแข็งก่อนแล้วก็ค่อยทอด นะครับส่วนวิธีการทอดนะครับเวลาที่เราจะทอดอินทรีย์ตัวนี้มีเคล็ดลับเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แบบว่าหยิบไปแล้วทอดทอดเปิดไฟแรงเลยเหมือนไข่เจียวไม่ได้นะการทอดอินทรีย์นะครับสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมจะต้องทอดไฟเบาไฟอ่อนนะครับใช้ไฟที่อ่อนไม่ต้องแรงเลยนะครับให้น้ำมันร้อนกลางๆไม่ต้องถึงขนาดเดือดจัดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ปลาอินทรีย์เนี่ยมีความสวยงามนะครับมีสีสันที่สวยงามแล้วก็จะไม่ไหม้เกินไปนะครับนะจะไม่ไหม้เกินไปจะได้กรอบนอกนุ่มในสูตรที่ผมบอกนี่จะเป็นสูตรที่โดนไฟแรงมากไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้ไฟอ่อนแต่ว่าเนื้อปลาอินทรีเนี่ยจะมีความสวยแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยมากนะครับแล้วก็กรอบนอกนุ่มในเนื้อมันจะไม่กระด้างไม่แข็งไม่แบบ ไม่หยาบนะครับเวลาที่กินเนี่ยมันจะแบบให้สัมผัสลิ้นที่แบบว่าเยี่ยมมากๆนะครับนาเกียข้าวเปล่าเนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยสุดๆไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเลยเอาไปลองทำกันนะครับส่วนใครที่ไม่อยากทำเองนะครับสามารถสั่งซื้อผมได้นะครับลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับ Shopee Lazada LINE เพจนะครับสอบถามผมได้เช่นกัน นะครับวันนี้ผมก็มาบอกเมนูอร่อยๆให้ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับนะเดี๋ยวมีเมนูอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะครับนะมีเมนูอย่างอื่นอีกเยอะเลยในเมื่อผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับอาหารแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาแจกผัดไทยหอยทอดอะไรต่างๆนะครับข้าวผัดข้าวผัดปูทุกอย่างเลยนะเมนูอาหารตามสั่งแกงข้าวแกงอะไรผมก็ทำมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาสูตรพวกนี้มาทำแล้วก็แจกท่านผู้ชมใครที่อยากจะเป็นเชฟนะครับอยากจะทำธุรกิจ อยากจะทำเปิดร้านอาหารนะครับสามารถมาดูเมนูผม แล้วก็ไปเปิดร้านได้ผมบอกแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับบอกแบบ 100%นะครับแต่ว่าพวกนั้นคือผมจะไม่ได้ทำขายแล้วตอนนี้ที่ผมขายคือเป็นปลาอินทรีแดดเดียวแต่สูตรก็เป็นสูตรเดียวกันเช่นกันเพราะนั้นผมบอกท่านผู้ชมหมดทุกอย่างแล้วนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินปลาอินทรีแดดเดียวกับข้าวก่อนนะหิวแล้วนะฮะตอนนี้ตาตักข้าวหน่อย <laughs> โอเคขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับวันนี้นายตัวเองลาท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ